ใหญ่ก็น่าจะเป็นพนักงานประจำนะพี่เด็กจบใหม่พนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยถ้าส่วนใหญ่มากกว่าถ้าเราดูค่าใช้จ่ายตั้งแต่เช้าเลยตื่นเช้ามา
อ่าประมาณนั้น อืม
ก็ได้เป็นฟันค่าเดินทางแล้ว
ค่าเดินทางโอเค
ค่าเดินทางแล้วปลา50 บาทอะมาหนึ่งขาใช่ป่ะ
อืม
เป็นพี่พี่ทำไงพี่
หาเงินเพิ่มดีครับ
อ่า ฟังแล้วดูง่ายมากอืม
<laughs> เออหาเงินเพิ่มไม่งั้นก็ลดค่าใช้จ่ายมันทำได้สองทางถ้าจะให้พอก็คืออ่ะลดค่าใช้จ่ายลงลดคุณภาพชีวิตที่ธรรมดาลงอาจจะต้องประหยัดกระเบียดกระเสียนมากขึ้นหรือว่า
อืม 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 อืม
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมแต่ว่าคุณต้องหาเงินเพิ่มไง
แน่นอนว่าเราไม่อยากลดคุณภาพชีวิตลงนะมันเป็นทางเลือกสุดท้าย
อืม
วันนี้เรานั่งรถไฟฟ้ามาทำงานจ่ายเงินเนี่ยไปค่ารถไฟฟ้า50 บาท100 บาทอยู่ดีคุณจะนั่งรถเมล์มาทำงาน
อืม
ผมว่าบางคนที่นั่งรถเมล์อยู่แล้วมันไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลดคุณภาพชีวิตลงมาเนี่ยมันยากมาก
ทำยากเหมือน
คือมันขัดกับใจคุณ ประเด็นสำคัญคือคุณอย่าโกหกตัวเองว่าคุณพอ เฮ้ยเรา เป็นหนี้อยู่ไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตครบมา2 เดือนละ 20,000จริงๆอยู่ในกรุงเมืองกรุงเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว
ลำบากหน่อยนะเออลำบากหน่อยแต่ว่าเราต้องรู้จักตัวเองไงพยายามอย่าไปเป็นหนี้เพิ่ม
เออ อือฮึ ใช่
แล้วถ้าแบบทำไปเรื่อยๆแน่นอนเงินเดือนมันอาจจะขึ้นปีละ3% 5% อยู่ครบ3ปีย้ายที่มาอัพเงินเดือนใหม่มันทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
อือฮึ ใช่ใช่ครับ
วางแผนดีๆเงินน้อยก็ใช้ชีวิตตามคุณภาพชีวิตตามรายได้เราดีกว่าต่อไปจะได้ไม่เหนื่อย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Wealth ทุกไลฟ์สไตล์การเงินที่คุณต้องรู้ครับกับผมทีมสาลีที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ครับ
ผมชยพลมีทองครับ Wealth Advisor หลักทรัพย์ Beyond ครับ
พี่นาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วพี่
ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับวันนี้มันมี topic หนึ่งพี่ก่อนนั้นเราพูดไปแล้วว่าเงินเดือน 300,000 เนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้างนะ
ได้ดูเหมือนกัน
รอวันนั้นคุยกับเกมนะ
อืม ครับ
วันนี้ผมอยากจะคุยอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งครับคนเงินเดือน 20,000 ใช้ชีวิตในเมืองกรุงให้รอดทำยังไงดีพี่
เลือกเกสได้ถูกมาก
<laughs> คือผมต้องคุยกับคนเงินเดือนหลักแสนอย่างพี่เหรอครับ
ไม่ไม่เป็นหลักเงินเดือน20,000เนี่ยแหละถนัดเลย
อื
อืม
มเฮ้ยจริงๆเงินเดือนคนเงินเดือน20,000ที่เดินตามหรือรุ่นน้องอะไรเงี้ยแต่จริงๆบางคนเนี่ยต้องบอกว่ามีหาเงินหารายได้เนี่ยข้างนอกที่ไม่ใช่เงินเดือนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะพี่
ครับ โอ้โหหาเงินเก่งมากเด็กทุกวันนี้
ใช่
รวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
ใช่เงินเดือน20,000จริงแต่ว่าข้างหลังเนี่ยที่ไม่ได้เป็นเงินเดือนเนี่ยขายของเนี่ยเงินเดือนมากกว่าสองหลัก20,000อ่ะสี่ห้าหมื่นมีเยอะมากพี่
อืม รายรับเยอะกว่าเงินเดือนอ่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเราจะพูดถึงคนที่เงินเดือน20,000จริงๆอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเขาไม่รู้ว่ารู้สึกว่าต้นชนเดือนหรือว่าเขาจะจัดการกับชีวิตยังไงให้มันแบบรู้สึกว่ามีทางออกกับชีวิตเขาบ้างอ่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวลองคุยกันดู
ใช่พี่
อ่า
เราผมว่านะคนที่เป็นเงินเดือน20,000นี่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพนักงานประจำนะพี่เด็กจบใหม่พนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยถ้าส่วนใหญ่มากกว่า
อ่าประมาณนั้น อืม
อือฮึเนอะถ้าเราดูค่าใช้จ่ายตั้งแต่เช้าเลยตื่นเช้ามา
อืม
ก็แรกเป็นฟันค่าเดินทางแล้วอือฮึ
ค่าเดินทางโอเค
ค่าเดินทางแล้วเท่าไหร่วะพี่เดินทางมารถไฟฟ้า
หลายตังค์เหมือนกันนะรถไฟฟ้า
หลายตังค์ประมาณน่าจะอ่ะโหลดหยอดรถไฟฟ้า50 บาทอะมาหนึ่งขาใช่ป่ะอ่ะไกลๆหน่อย50
อืม
บาทละไปกลับก็100ละอ่ะ
อ่าทำงาน22วัน
ค่า 22 วันอ่ะ
อ่า
22 วันอ่ะวันละ100ค่าเดินทาง
2,200
2,200ละแล้วสมมุติว่าเรากินกาแฟอ่ะกินกาแฟเอาถูกๆเลย30
เออ
บาท
อืม
30 บาทอ่ะกินกินทุกวันแหละ
อืม
กินทุกวันสามสามเก้า900
อ่ะ 3,000แล้วนะ
900อ่ะตีให้ 1,000อ่ะ
อ่า
1,000 3,000ละ
อืม
แล้วก็
กินข้าวไง
กินข้าวอ้าวกินข้าวกินข้าวโอ้สามมื้อเดี๋ยวนี้ผมกินข้าวแกงด้านล่างอ่ะพี่กับสามอย่าง70
อ่า
บาทแล้วอ่ะคือผมว่าไม่ คือแพงกว่าสมัยก่อนอะ
<laughs> เงินเฟ้อไง
เงินเฟ้อใช่พี่
สมัยก่อนนี้สองอย่าง25 บาทยังทันอยู่นะ
อืม
ใครทันบ้าง
สองอย่าง 25 บาทโหบอกอายุมากเลยอือหือ
<laughs> สองอย่าง 25 เออ
คือถ้าเกิดว่ากินข้าวเนี่ยสามมื้อตีเป็น250
อืม
10 วันก็2,500 2,500 7,500 7,500ตะกี้ค่าเดินทางค่ากาแฟ
อืม7,500 อืม 3,000
ประมาณ3,000อือหือหมื่นกว่าแล้ว
อ่า อ่า fixed cost ก็คือ1,500ประมาณอ่าตีไป10,000คร่าว
หมื่นกว่าแล้ว อันนี้ยังไม่นับว่าสมมุติว่าคุณมาจากต่างจังหวัดแล้วใช้ชีวิตมาคนเดียวแล้วไปอยู่หอไปอยู่ที่พักเนี้ย
ๆอ่า
หมดค่าที่พักไปเช่าค่าเช่าเดือนละ3-4 พัน
ตีไป3,500
3,500
อืม
อ่ะเป็นอ่ะ14,000อ่ะ 14,000 14,000ละอีก6,000
อ่า14,000ละ เออนั่นเนี่ยเหลือเก็บไหม6,000
6,000เหลือเก็บไหมอ่ะ
ถ้าไม่ไปไหนเลยก็เหลือ
แต่มันทำได้อ่ะพี่ผมพูดจริง
<laughs> ไม่น่าได้นะพี่ว่าเออ
มันคือผมจะให้ฟังว่าชีวิตในเมืองเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเราทำงานแบบนี้แล้วกลับบ้านไปซะทีเดียวนะสิ่งแวดล้อมบางครั้งก็จะนำพาให้เราต้องไปใช้ตังค์อ่ะ
อืม ชาบูไหม
เอออ่ะง่ายๆเลย
เออ
เออเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยพี่มีคนออก
อืมอืม
เอ้ยเราไปเลี้ยงส่งเขาหน่อย
อ่า
ไปคาราโอเกะอ่ะ
ไปคาราโอเกะของชอบพี่ทิมเลยนะ
เฮ้ย คาราโอเกะเมเจอร์โบ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้นะฮะแป๊บเดียวอ่ะหารกันหมดไปละมื้อนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ละคนร้อยสองร้อยละ
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า อ่าคนร้อยสองร้อยละ
อือฮึ อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่ะงานปีใหม่อ่ะต้องมีของ
อืม
อ่ะไปดูหนังกับแฟนกับเพื่อน
อืม
อ่ะฮะค่าเสื้อผ้าค่าออกกีฬาค่าโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์อีกคือ
โทรศัพท์
มันจะเพียงพอไหมอ่ะเหลืออีก6,000เมื่อกี้เนี่ย
น่าจะเดือนชนเดือนละ
เออ
น่าจะยากละถ้าคุณภาพชีวิตคือประมาณนี้นะซึ่งคือก็ธรรมดาทั่วไป
อือฮึ อืมใช่
ค่าเดินทางกินธรรมดา
อือฮึ
อาจจะมีมื้อที่แบบมันพิเศษก็ต้องมีการเงินไว้บางส่วนละ
ใช่ใช่ฮะ
แล้วจะทำยังไงเดียกับเงินเดือน 20,000เอาชีวิตให้รอด
ทำไงดี อือฮึ เป็นพี่พี่ทำไงพี่
หาเงินเพิ่มดีครับ
อ่า ฟังแล้วดูง่ายว่าอือฮึ
<laughs> เออหาเงินเพิ่มไม่งั้นก็ลดค่าใช้จ่ายมันทำได้สองทางถ้าจะให้พอก็คืออ่ะลดค่าใช้จ่ายลงลดคุณภาพชีวิตที่ธรรมดาลงอาจจะต้องประหยัดกระเบียดกระเสียนมากขึ้นหรือว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมแต่ว่าคุณต้องหาเงินเพิ่มไง
อืม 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 อืมใช่
เออ
อย่างแรกเลยคือหารายได้เพิ่ม
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่พออ่ะ20,000อ่ะ
อืม
แน่นอนว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็หารายได้เพิ่มไม่ก็ลดรายจ่าย
ครับ อืม
คือมันมีสองอย่างแกนหลักที่สำคัญนะหารายได้เพิ่มเนี่ยคุณก็ต้องมาประเมินเวลาแล้วว่าการทำงานของคุณตื่นมาทำงาน9โมงถึง5โมง
อืม
เราอาจจะไม่ได้มีทางเลือกเยอะในการที่จะต้องไปหาเงินหลัง5โมงนะเพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนี่เรายังไม่มีภาระนะ
อ่ายังไม่มีผ่อนรถยนต์นะยังไม่มีลูกนะเออ
นี่ยังไม่มีภาระ ใช่ ยังไม่ได้ผ่อนรถยนต์ไม่ได้มีลูกไม่ได้ผ่อนบ้านแล้วก็ไม่ได้ให้พ่อแม่นะ
อืม
อ่าฮะอันนี้คือ basic เลยนะอืม
ครับแต่จะแชร์ว่าสมัยผมเรียนจบใหม่ๆแล้วทำงานนะ6,000เดือนหนึ่งผมใช้พอนะเอ้ย 20ปีที่แล้วใช้พอนะ
อ่าฮะเฮ้ย แต่ค่าครองชีพมันเท่าไหร่ล่ะพี่ตอนนั้น
เออตอนนั้นค่าครองชีพก็ไม่ได้แพงมาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถูกนะ
อือฮึ
20ปีที่แล้วข้าวก็30-40ละ
อืม
เออมันเน็ตให้พอได้
อือฮึมาในสังคมเมืองด้วย
อืม
ค่าข้าว60 บาท70 บาท
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะในคือในกรุงเทพนะคือมองว่าเข้ามาโอเคต่างจังหวัดโอเคถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาทำงานเงินเดือน2-3
จริง
หมื่นเฮ้ยโอเคมันถือว่าเป็นอะไรที่สูงในค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศแต่คุณเจอ เงินเฟ้อคุณเจอค่าครองชีพในกรุงเทพอ่ะคือต้องคุณต้องมาประเมินด้วยว่ารายรับกับรายจ่ายมันเพียงพอไหมถ้าเกิดว่าเงินเดือน2-3-4 หมื่นไปอยู่ต่างจังหวัดผมว่า
พอ
ค่าครองชีพโอ้
พอ
พอผมว่าพอนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ประเมินด้วยซึ่งถ้าเกิดไม่พอก็คือต้องหารายได้เพิ่ม
พอ
หารายได้เพิ่มคือผมแนะนำว่าตาม skill ที่คุณมีเลยว่าคุณชอบอะไรในการหารายได้เพิ่มไปขายของตามตลาดนัดขายประกันเดี๋ยวนี้
อ่า
ขายประกันก็ได้นะฮะคนรอบตัวครับหรือว่าจะไปขับ Grab คือเพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในชีวิตซึ่งคุณไม่ได้ขับแก๊ปไม่ได้ขายของแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตหรอกมันแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้คุณแบบมีรายได้ที่พอเพียงนะ
อืม ครับเดี๋ยวนี้ลดค่าใช้จ่ายอ่ะพี่ว่ายาก
อืม
เออ
อืม
มันต้องหารายได้เพิ่มอะครับ
อืมใช่
แล้วถ้าเดินทางนะถ้าไม่เดินทางด้วยรถไฟฟ้านี่เดินทางด้วยรถเมล์เดี๋ยวไปไม่เป็นละงงมาก
<laughs> อ่าฮะ
เออ
ใช่พี่คือการหารายได้เพิ่มเนี่ยจริงๆเราอย่ามองว่าเฮ้ยรายได้เพิ่มโอเคมีเงินแล้วก็เอามาเก็บแล้วก็เอาไปใช้จ่ายอะไรคือหรือว่าจ่ายหนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกสิ่งหนึ่งคือมันคือช่องทางในการที่เราทำให้เราแบบทะลุในการที่จะไปหาเงินเพิ่มเติมจากหลักพันต่อวันอาจจะกลายเป็นแบบเพิ่มเติมกลายเป็นหลัก2,000
อืม
3,000 4,000
อืม
คือมองเห็นแบบช่องทางการทำธุรกิจก็เป็นไปได้นะกับรายได้กับรายได้เสริมอะนะพี่อันนี้คืออีกช่องทางหนึ่ง
อืม ครับ
อย่างที่สองที่ผมคิดนะ
อ่า
พี่นะก็คือประเมินสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่อือฮึคือถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือนแล้วมันรู้สึกมันไม่พอใช้อ่ะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่โอ้พาให้คุณเป็นแบบกับกินหรูอยู่แพง
อืม อืม อืม
อือฮึ คือผมแนะนำให้เปลี่ยนสังคมนะถ้าเกิดว่าเงินเดือนมันไม่ล้อตามอะ
เออเปลี่ยนสังคมเลยนะ
คือมันอาจจะฟังแล้วมันดูแบบเฮ้ยทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
มันต้องประเมินตัวเองก่อนนะ
ประเมินตัวเองด้วยใช่
เออประเมินรายได้
อือฮึเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่
เออ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
หรือว่าเราคือมันทำยากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเงินเดือนเท่านี้แต่ว่ารอบตัวคุณอ่ะเงินเดือน2-3 หมื่นเหมือนคุณจริงแต่ว่าเขามีฐานอ่ะคือคุณพ่อคุณแม่ support
อืม
หรือว่าจะเป็นทางด้านแบบเขามีความสามารถในการหาเงินช่องทางอื่นได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขากินหรูอยู่แพงอ่ะได้อ่ะแต่คุณทำไม่ได้อ่ะเพราะคุณรายได้ไม่พออ่ะแล้วคุณจะไปเป็นเหมือนเขาอ่ะมันยากนะ
อืม
มันยากกับการที่ทำให้ตัวเองแบบเพียงพออ่ะคุณจะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะเป็นหนี้ได้ง่ายขึ้นอ่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจนะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเนี่ยคุณก็ต้องตามสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้อะคุณก็ต้องกลับมามองว่าเราต้องทำยังไงดีอะถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วคุณต้องประเมินสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่อะหรือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมหรือไปทำไงก็ได้ให้คุณต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเพื่อให้จะไปอยู่สิ่งแวดล้อมที่สูงกว่าคุณเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สิหรือคุณจะต้องลดตัวเองสิ่งแวดล้อมลงมาคือมองได้เพื่อให้คุณกระโดดขึ้นไปได้อีก step หนึ่ง
เปลี่ยนงานไหมเออ
เปลี่ยนงานเฮ้ย
เออเปลี่ยนงานนะเออ
เปลี่ยนงานอ่ะเปลี่ยนงานก็มีอีก choice หนึ่งอือฮึ
อ่า อัพเงินเดือนอัพเงินเดือน
คือ ใช่พี่คือเงินเดือนโอเคเราทำงานไปได้สักพักหนึ่งเรามีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นเนอะ
อ่า
คือการ up เงินเดือนแล้วสิ่งมันไม่พออะเราไป up เงินเดือนก็ได้
อืม
อือฮึคือเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนอะที่แบบว่าทำงานที่ไหนแล้วก็แบบอยู่อีกเป็น10ปี15ปีหรือไปอยู่กันจนเกษียณคือมันไม่จำเป็นแล้วนะสมัยนี้
น้อยน้อย ไม่ต้องรอยัลตี้ขนาดนั้นก็ได้
ใช่
ใช่ไหม
คือการ up เงินเดือน เพื่อที่จะให้ตัวเองแบบว่ามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นเพียงพอกับค่าใช้จ่ายของตัวเราก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่คุณทำได้นะคุณอย่าจมปลักกับว่าเราต้องทำงานนี้ทำอยู่ที่นี่นะฮะมีสิ่งแวดล้อมที่เราแบบยึดเหนี่ยวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยผมพูดเมื่อ2 EP ที่แล้วคือถ้าคุณอายุน้อยอยู่อ่ะคุณเสี่ยงให้เต็มที่เลย
อ่าออกจาก
เพื่อที่จะแบบ
safe zone บ้างนะ
ใช่ออกจาก safe zone บ้างเสี่ยงให้เต็มที่เลยแล้วก็เพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ
เออ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะพี่
ใช่ก็ตั้งเป้าหมายชีวิตหน่อยมันจะได้แบบมีแรงขับเคลื่อนเนาะ
ใช่ ใช่พี่
เออ
อีกอันหนึ่งก็คืออย่าลืมเก็บเงิน คือเงินเดือนไม่ได้เยอะก็จริงคุณเก็บเดือนละพันเก็บเดือนละ500
เอาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดีของเงินเดือน
เอาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็
ที่หักเก็บไว้เปอร์เซ็นต์
10%ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้า20,000ก็เก็บเดือนละ2,000
ใช่คือ
ต้องมีวินัยอะนะ
จะต้องมีวินัยแล้วก็ ผมแนะนำว่าให้เก็บก่อนอย่าเพิ่งใช้จ่ายมาเราก็มาเก็บที่หลังนะ เราก็
คือเก็บก่อนใช้ได้มาเท่าไหร่เก็บก่อนเหลือเท่าไหร่ใช้
เก็บก่อนใช้ ใช่
อย่าไปใช้ก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่เก็บ
ใช่
ไม่เหลือเก็บแน่นอน
อาจจะไม่เหลือเก็บใช่ครับผมแล้วก็เครื่องมือทางการเงินที่คุณเอาเงินไปเก็บอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นออมทรัพย์อย่างเดียวนะพี่
เออ อืม เออ
อือฮึ
มันใช้ง่ายไงเฮ้ยจะใช้วันนี้แบบว่าเฮ้ยไม่มีแนวออมทรัพย์ถอนแล้ว
อือฮึ
ซื้อกองทุนตราสารหนี้ก็ได้กว่าจะใช้ได้ก็พรุ่งนี้บางทีอาจจะไม่อยากใช้แล้วก็ได้
อืม ใช่
เออเออเก็บให้มันยากหน่อย
ใช่ คือผลตอบแทนมันเยอะกว่าถ้าเราไปเก็บในช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ออมทรัพย์เนอะผลตอบแทน2%
อืม
3% 4% 6%หรือคุณเดินเข้ามาหาเราก็ได้ถ้าเกิดเนี่ยดูอยู่นะครับคอมเมนต์ก็ได้ว่า
ขายของอีกแล้วขายของอีกแล้ว
คุณสามารถเอ้ยขายของเลยพี่คือเราสามารถที่จะแบบว่าจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้หรือว่าช่วยคุณในการเก็บเงินก็ได้เรามีบลจ17บลจจากบริษัทหลักทรัพย์
<laughs> อ่า ครับ อืม
Beyond เนี่ย
อืม
ช่วยคุณแล้วก็มี Wealth Advisor อย่างมีคุณภาพเหมือนกับพี่ณนะ
ใช่
คอยจัดพอร์ตการลงทุนให้คุณแล้วก็เงินน้อยเงินมากเราไม่ได้สนแต่ว่าคุณต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราสามารถช่วยคุณได้นะในการที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายแล้วก็ผ่อนคลายเรื่องการเงิน
อืม อ่า
นี่คือ Beyond Security ซึ่งสามารถช่วยคุณได้
ใช้ได้อย่าคิดว่า2,000มันลงทุนไม่ได้นะจริงๆก็คือเป็นการแบบทยอยซื้อก็
นะ อืม
DCA ไปเก็บไปอ่ะสี่กองก็ได้กองละ 500อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อืม อืมใช่ประเด็นสำคัญคือคุณอย่าโกหกตัวเอง
อืม อืม
ว่าคุณพอเฮ้ยเราเป็นหนี้อยู่ไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตครบมา2เดือนละเอ้ย3เดือนก็เดี๋ยวจ่ายเดือนที่3ก็ได้
อืม
เดี๋ยวมีเงินก้อนเข้ามาโบนัสอะไรอย่างเงี้ยปรากฏเดือนที่3โบนัสไม่เป็นตามเป้าอ้าว
อ่ะ
ติด NPL
ชิปแล้ว
อือฮึ คือ คิดว่าคุณไม่ควรที่จะจ่ายชำระบัตรเครดิตโดยเกิดดอกเบี้ยสักนิดเลยตั้งแต่วันแรกที่คุณใช้เงิน
<laughs> จ่ายเต็มนะ
จ่ายบัตรเครดิตอันนี้คือสิ่งที่ต้องประเมินให้ดีๆ20,000จริงๆอยู่ในกรุงเมืองกรุงเนี่ยช่วงแรกๆอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว
ลำบากหน่อยนะเออลำบากหน่อยแต่ว่าเราต้องรู้จักตัวเองไงพยายามอย่าไปเป็นหนี้เพิ่ม
เออ อือฮึ ใช่
แล้วถ้าแบบทำไปเรื่อยๆแน่นอนเงินเดือนมันอาจจะขึ้นปีละ3% 5% อยู่ครบ3ปีย้ายที่มาอัพเงินเดือนไหมมันทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
อือฮึ ใช่ใช่ครับ
วางแผนดีๆเงินน้อยก็ใช้ชีวิตตามคุณภาพชีวิตตามรายได้เราดีกว่าต่อไปจะได้ไม่เหนื่อย
ใช่พี่ใช่
อ่า
ค่อยๆเป็น step ไปแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าอาชีพเสริมเนี่ยจะปลดล็อกให้คุณได้เพราะว่าคุณจะ
อืม
หาแนวทางในการหารายได้แล้วก็ช่องทางกับอาชีพเสริมอะว่าอาชีพเสริมผมคิดว่าคนเรารักในอาชีพแล้วก็การหาเงินนะ
อืม
อาชีพเสริมมันเปิดกว้างว่าเราอยากทำอะไรเออเพราะว่าอาชีพเสริมส่วนใหญ่แล้วเป็นอาชีพที่ตัวเองรักอะเพื่อที่จะไปทำเสริมอะ
อืม
เออแล้วบางครั้งอาชีพเสริมเนี่ยอนาคตกลายเป็นอาชีพปลดล็อกให้เราได้เลย
อืม
ก็เป็นไปได้นะพี่
ยกตัวอย่างได้ไหม
ยกตัวอย่าง
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมเนี่ยผมเห็นบางคนก็ทำงานการเงินนะ
อืม
แล้วเขาก็เป็นอาชีพสอนที่สอนเกี่ยวกับการเงินด้วย
อืม
สอนการเงินต่างๆไปสอนเด็กจบใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าได้รายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยมากกว่าเงินเดือนอีกพี่
อืม อ่า
เป็นครูสอนเป็นอาจารย์สอนอันนี้คือหนึ่งอย่างหรือจะเป็นขายของตามตลาดนัดการขายของตามตลาดนัดเนี่ย
เสาร์อาทิตย์อ่า
เสาร์อาทิตย์หรือว่าจะเป็นหลังเลิกงานพอขายไปเรื่อยๆเนี่ยคุณเห็นช่องทางการขายมากขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าเกิดขายของตามตลาดนัดฝนตกนี่หว่าทำไงดีแต่เราเคยได้รายได้อ้าวขายออนไลน์ก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไปเปิดร้านขายออนไลน์ขายออนไลน์มากขึ้นปัจจุบันมีรายรับซื้อมาขายไปเดือนหนึ่งประมาณ5,000
อืม อืม
บาทเพิ่มเติม พอขายไปขายมาเรารู้ช่องทางขยายตลาดกับอาชีพเสริมกลายเป็นเดือนละ10,000 บาท20,000 บาท30,000 บาททำได้นะคือช่องทางการหาอาชีพเสริมอ่ะมันทำให้คุณแบบทะลุปุโป่งแล้วก็มี
อืม
growth ของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจะอาจจะน้อยกว่าเงินเดือนแต่ถ้าเกิดคุณหาเจอเมื่อไหร่อ่ะคุณไปต่อได้เร็วขึ้นแน่นอน
เนี่ย เรามาคุยแบบเนี้ยเนาะเราคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเราคงไม่อยากแบบว่าคุยเรื่องที่ให้คุณลดคุณภาพชีวิตตัวเองหรอก
อืม อือฮึ
เออยังไงมันต้อง
ใช่พี่
เราอยู่เวลมันต้องมั่งคั่งขึ้น
อืม
เออคุณภาพชีวิตมันลดไม่ได้ก็หาเงินเพิ่มเดี๋ยว
ใช่
EP หน้าพี่ทิมต้องเชิญเทพมา
ใช่ เทพ
เออหารายได้เสริมคุย
<laughs> อ่าฮะ
เรื่องการหารายได้เสริม
ใช่ฮะ
หลายๆคนรายได้เสริมมันวิ่งแซงรายได้หลักไปละ
อืมใช่
อย่างเช่นที่ปรึกษาทางการเงินตัวแทนประกันขายของออนไลน์
อืม
ถ้าไม่มีทุนเดี๋ยวนี้มันก็มี affiliate เนาะ
ใช่ affiliate อือฮึ
เออ เป็นเหมือนนายหน้าไปละ
ใช่ ก็คือคุณเอาสินค้าในออนไลน์สักตัวหนึ่งมารีวิวนะแล้วถ้าเกิดว่ามันแล้วจะมีโค้ด
อืม อืม
ในช่องทางรีวิวอยู่ ถ้าเกิดว่าคนมีคนกดโค้ดอันนั้นไปปั๊บแล้วซื้อ
อืม
จากโค้ดอันนั้นน่ะคุณได้รายได้ตกมาในออมทรัพย์อัตโนมัติทุกเดือนทุกครั้งที่มีคนซื้อ
ใช่ ใช่
อือฮึ เฮ้ยมันผมว่ามันฟังน่าสนใจนะอือฮึ
อืม
อีกอันนึงเนี่ยที่ผม concern ก็คือแน่นอนว่าเราไม่อยากลดคุณภาพชีวิตลงนะมันเป็นทางเลือกสุดท้าย
อืม
วันนี้เรานั่งรถไฟฟ้ามาทำงานจ่ายเงินเนี่ยไปค่ารถไฟฟ้า50บาท100บาทอยู่ดีคุณจะนั่งรถเมล์มาทำงาน
อืม
ผมว่าบางคนที่นั่งรถเมล์อยู่แล้วมันไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลดคุณภาพชีวิตลงมาเนี่ยมันยากมาก
ทำยากเหมือน
คือมันขัดกับใจคุณอ่ะ
เออ
คุณต้องตื่นเช้าขึ้นมันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันขัดแย้งกับความรู้สึก แต่ณวันที่คุณต้องทำมันต้องทำ
อืม
ถ้าไม่มีทางเลือก
อืม ใช่ครับ
นะอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าเกิดณวันที่คุณเติบโตเรื่องการเงินดีขึ้นแล้ววันนี้ 20,000 ต่อเดือนถ้าเกิดว่าเดือนหน้าอาชีพเสริมเนี่ยกลายเป็น
อืม
30,000 40,000 หรือว่ารวมกับเงินเดือนหลักเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ผมแนะนำว่าคุณอย่ายกคุณภาพชีวิตให้ไปชนกับเงินที่คุณมีมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆตาม
อ่า
อันนี้อันตรายมากนะ มันคืออันตรายมากมันคือ creep เรียกว่า creep หมายถึงว่ายกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นตามเงินที่คุณได้คุณก็ไม่เหลือเงินเก็บอยู่ดีอ่ะ
<laughs> อืม อืม
อันนี้คือสำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเงินเดือนน้อยก็จริง 20,000 แต่คุณก็จะมีทางเลือกอีกเยอะแยะให้กับชีวิตคุณให้มันสะดวกสบายขึ้นผมหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้คุณแล้วสู้ต่อไปถึงแม้เงินเดือนน้อยแต่มันน้อยวันนี้แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าจะน้อยในวันหน้าแล้วพบกับรายการ
ครับ ใช่
Beyond Wealth ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ